ครับผมวันนี้ก็มาดูบ่อนะครับ ดูบ่อน้ำนี่นะครับ ตาน้ำครับ ดันน้ำขึ้นมาจากบ่อพื้นเดิมนะครับเนี่ย ดันมา2เมตรเนี่ย ดันมา2เมตร คือผมไม่ได้ดูจากไหนเลยนะครับเนี่ยที่มีตาน้ำครั้งที่แล้วครับ ดันมา2เมตร ตอนนี้ช่างก็มาได้แต่ง ขอบบ่อบ้างแล้วครับ เดี๋ยวมาช่างจะมาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับ มีน้ำแล้วสบายแล้ว ตอนนี้จะปลูกอะไรก็ได้ ครับผม ที่ บ้านสวนฐิติพรฟาร์มนะครับ ดูนะครับ มีไอ้หมู เดี๋ยวจับโยนน้ำดีไหมไอ้หมูอ่ะ <laughs> ครับผมดูวิวครับ ตอนนี้แดด ตอนนี้ประมาณ5 โมงกว่านะครับ ดูแดดนะครับ ช่วงเมษา เปรี้ยงเลย เปรี้ยงมากๆ ดูรอบๆนะครับ นี่มีวิวต้นตาล วิวต้นมะพร้าวสวยมาก ครับผม โอเค วันนี้ก็มารีวิวนิดนึงนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาปลูกมะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยตูดจีบบ้านแพ้วนะครับ ขอบคุณครับ